สวัสดีค่ะมาพบกันกับช่องพลายเมษาไม่พอนะคะ
วันนี้
วันนี้ก็ พ่อศักดิ์
ก็จะเอาหญ้ามาให้น้องกินนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็จะมีท้ายคลิปมีพี่เลิศรักมาหาใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วเราจะไปดูนักเรียน3 ขวบกันนะคะ เป็นยังไง กิน แม่ก็จะแย่ง แม่ก็จะแย่งนะอ่ะเจ๊เจ๊เจ๊นะ เพราะเป็นหญ้าหวาน <laughs> คาบแล้วก็เดินเดิน
พี่พลอย อุ้ย เอาไปหมดเลย
เอา
หัวติด
นี่ก็ เริ่มคึกครื้นขึ้นแล้วนะคะ ดูแบบคุณพ่อไปเก็บต้นหญ้ามาให้ลูกชายกิน พี่โพย
ไปแย่งลูกทำไม
พี่แป้งไปโยนสับปะรดให้หน่อยไป
สมัยไม่เหมือนสมัยก่อนนะสมัยก่อนมันตึ๊บ
ฮะ
มาดิ
พ่อเรียกไปกินหญ้า ฝึกกินหญ้า อร่อยไหม
กินจนเดินน้อย
อียี่ฟาดด้วยมีฟาดด้วย อย่าไปนอนทับต้นสับปะรดเขาอีก
เร็วเร็ว
กินอยู่พ่อ พ่ออย่ายุ่งกำลังกิน หยิบเอากับมือ เอา แล้ว <laughs> หนูจะออกไปยังไง เอาหัวออกไปกินข้างนอก แบบนี้ก็มีด้วย นะ ต้น ว่านที่พ่อรุนปลูกให้ไม่รู้จะถอนขโมยถอนวันไหนหรอก ดึงใบขาดจะหมดอยู่แล้วนะ
เอา
เอาหัวจะหัวติด นั่นนั่น
หมดถึงแล้วทีนี้ถึงแน่นอน
ท่านถึงแล้วนี่นะ
ดู
ดูนะ ต้อง ย้าย กิน
งานไม่ติดคอเข้าใจไหมยานี้ไม่ติดคอ
กินได้
มันยาในเปียมันมี แต่ทีนี้มันงั้นเราต้องยาอ่อน
อันนี้ยาอ่อนถ้าเป็นยาเนเปียมันจะติดคอ เพราะว่าฟันยังเคี้ยวไม่ได้ เคี้ยวได้ไม่ดีนะ
แม่ถ้าเกิดปีหน้าถึงเดือนเมษาอีกก็จะ
1 ขวบ
ครบ 1 ขวบ
1 ขวด โอเค1 ขวด <laughs> ครบ ปีหน้าเมษาน้องครบ1 ขวดนะคะไม่ใช่1 ขวบนะคะ1 ขวบ กินเร็วๆสิลูกกิน อารมณ์ดีแล้วนะคะเนี่ย
เหมือนแม่เหรอ
เอาให้บนหัวเหมือนแม่
เอาไว้ไม่เป็นแล้ว
ท้ายคลิปจะเป็นพี่เลิศรัก มาหานะคะเมื่อวาน เดี๋ยวไปดูว่า นักเรียน3 ขวบเป็นยังไง รอดูท้ายคลิปนะคะ วันนี้ก็อารมณ์ดีขึ้นแล้วนะคะพอสักเป่าไปแล้วพอรุนก็มาเป่า ไปแล้วนะคะ ได้ทำการเป่าแล้วนะคะ
น้องไม่สบายเหรอ
ก็ดีขึ้น ทั้งแม่ทั้งลูก เดี๋ยวแม่ให้ออก
คุยอย่างเดียว
เมื่อ
เกา
พี่มาเยี่ยมนักเลง3 ขวบ
นักเลง3 วัน3 เดือน
<laughs> นักเลง3 เดือน
น้องเมษากำลังได้3 เดือนเลยจ้ะ
3 เดือน
3 เดือนครึ่ง
3 เดือน15 วัน
อาพี่ก็3 ปีครึ่งเอา เสือเด้อเลขนั่น 33
<laughs>
เอา
อ่ะจับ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 หน่อย อ่ะให้พี่จับหน่อยอ่ะ พี่
อย่าได้นะอย่า
โอ้ย
ระวังไอ้อ่ะ บ่มีย่านไงกูนี่บ่ย่าน
ไป โอ้ยากเลยเนาะมาพี่ดูว่ะ หันไปหากันแล้ว
เอา เอา
จับน้องมึงไง จับมึงเมียสู้กันตอนนั้น
มีกระจูคือกันลองจับดู
คุยกันดูคุยกันดู
จับ
ไปแล้วคนก็คนกาไปว่าคุณ มันจางน้อย
เราย่านแล้วเท่าคู่เขาแล้ว
ฮะ เดี๋ยวก่อนลูก วันนั้นเดินว่าจะว่าย
บอกบังคับเขาก็บ่เห็นอย่างเลย
โอ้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 นักเลง เงียวแตกแล้วนะ
เอาไปจอน
โอ้เหี่ยวแตกละคุณรักจนเหี่ยวแตกละคุณคู่เขาละคุณ
ครูเขาจะเงียวแตกเอา
ไม่รู้เป็นยังหรอบ่เห็นคนกัน
แม่ก็อยากยกว่า ลูก ยกลูกรัก คำ
เอา
ถามคุณ
ไปว่าย
ไปกวนลูกเขาก็ไปกวนลูกเขา
โอ้ยกวนลูกเขา
เดี๋ยว
หมาแล้วกินอันนั้น
ยังกินบ่เป็น เดี๋ยวยังเจอกินบ่เป็น
ก็
เอาพี่เลิศรักสู้น้องไหมเร็วๆหนูพี่เลิศรักถอยแล้ว
ว่ากล้าดูดอกคุณ ย่านแห้ง คุณ
เออ
ทินไผทินมันเนาะ
เรียบร้อยเขาไม่ให้เล่นลูกเขาเขาห่วงลูกเขา
วันนั้นพาไปแล้วพากลับก่อนยานตะเลิด
ทุบน้องเลยทุบน้องเลย
แลนอย่างเดียวเนาะออกมือแหลก
เอาอีกแล้ว
บ่กล้า
บ่กล้าจับน้องแล้ว
ย่านแม่เขา ห่วงลูกเขาย่านบ่กล้าเขาใกล้น้องเลยบัดนี้
แม่จับเลิศรักเลิศรักไม่จับน้องเลยทีเนี้ย
จับลูกจับน้อง
รักย่าน
จับน้องเอาเขาเท่าตีละเขาเท่าตีละ เขาบอกใจได้หรอก
ยัน
คุณ
จก
เขาญาติเลยเนี่ย
อุ้ยละคุณ
นี่ที่ของเขาแล้ว
ที่ของเขาละแม่เขาซอยละเด้เศร้าคู่ละคุณแม่เข้าใบหัวละคุณ
ที่ของเขาแล้วเขาบายหัวได้แล้วเห็นไหม เออบายหัวได้แล้วเห็นไหม แน่ นี่แม่บังคับให้เราไม่ยากเลยว่ะบายหัวเขาได้เลย
บังคับละใบหัวพี่รักเลยพี่รักพี่เลยบ่กล้าไปใส่มาใส่เลยบัดนี้
เอา
ปันเทียนเลยบัดนี้
ยอมน้องลูก
ซื้อริ้วเลย
ยอมน้อง จับดู จับดูเอ้ย
คุณ
เอ้ยจับดู
คุณน้องกระเท่าอย่างเดียว
จับดูเอ้ย
อะไรจะมีง่าคือพี่บอ
กันนั่นล่ะ
ปลุกจะเข้าได้บ่ มันบ่กล้าปลุกจะเข้า
มันผู
ถามคือว่าแหละ
กแต่ข้อปะ
คือว่าแหละ
ถ้าปลุกก็ต้องปลุกน้ำ
ผูกข้อก็ต้องรัดขาพร้อม
เอ้ยใบหัวน้อง
เพราะสู้ไป
เริ่มแล้ว
ขาลำคออะไรบ้างว่า
แม่นเวลาเขาแล่นแล้วเขาจะได้บ่เจ็บ พอเขาขี่มอไซค์นำเขาก็แล่นตามแต่มอไซค์พอ
แต่ก็บ่ย่านเขา ขาได้นะเวลาว่ามันเจ็บขา
ง่าพี่แล้วคุณอุ้ยง่าพี่คือใหญ่แท้น้องคือมีง่าคือพี่ว่าเนาะเขาว่าพุ่นละละ แน่นอนคือความง่าเขาละพุ่นอีหยังเนาะแข็งแข็งของเขาพุ่นละครับละพุ่น
เอาดึ
ละพุ่นนะ
งออกมาแล้วลูก
อีหยังเนาะสิมีคือเขาบ่เนาะเขาสิว่าติเนาะพุ่นข้ามมึงนั่นละก็ข้ามมึงเขา
ไปหัวเขาอีก ใบหัวก็อีก
ไปหัวอีกเก่งขนาด
ใบหัวอีกใบหัวอีก
เก่งแห้งเนาะคุณ ไปแล้วคุณ
เราทำไว้แล้วต้องมันเนี่ย
พี่ก็เลยประกาศเขาไก่บัดนี้แม่เขาเศร้าเธอเดียว
ต้องยอมต้องยอมน้องต้องยอมน้อง คนนิสัยดีแล้วไม่ต้อง ดื้อ
อาลาบ่ดื้อเนาะ
ไงแล้วต้องหูฮักน้อง
คุณละน้องกับบ้านอย่างเดียว
ไอ้แต่ต้องหูฮักน้องเลย
มีคนสูแท่งคุณจกหูเขาอีกละคุณ จับง่าเขาแล้วว่าพ่อจกหูเขาอีก
หูฮักน้องดีตัว น้องน้อยอยู่
โอ้ยน้องน้อยอยู่หลายยี่น้องเด้อน้องน้อยอยู่คุณ คุณ
ใหญ่
ถ้าพูดน้องก็ค้ำอย่างเดียวค้ำจนทั่วโตละ
แน่นอนว่า
นั่นน่ะอาลาจับไว้น่ะอาลาจะได้ใส่แบบพี่เลิศรัก อาลาจะได้ใส่แบบนั้น บ่ยอมให้ใส่ใส่บัดใดดิ้นโอ้ย
ใส่ต้องข้อนะ
ใส่ข้อใส่ขาพร้อม ดิ้น หัวฝักหัวขวมอยู่
ไปเงยไปก้อนแล้วจ้ะ
ไม่ยอม ไม่ยอมให้ใส่
ปีนขึ้นมาละพุ่นปีนขึ้นที่ละพุ่น
ปีน
เงยขาไปก้อนแล้ว
อย่าทีทีเด้อล่ะอย่าทีทีเด้อ
คอกหัวจะ สั่น ไปอยู่ข้างนอก
นั่นพี่ไปแล้ว ไปไหมไปไหม
เฮ้ย
โอ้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 ไม่มีอะไรไม่พลอยไม่พลอยไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ตามเบิ่งเด้อเจ้าเอาไปบัดนี้ที่ห้องตาแล้ว
อืม นะพี่กลับแล้ว
มาลูกมา
บ๊ายบาย
บายบายพี่ก่อน
บายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายพี่ไปก่อน
บายบายพี่ก่อนเร็วโอ้ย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  เอาเอาเอา
ไปก่อนเด้อบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ว้าพี่ข้าสิไปก่อนนะเขาสิมาบ้านแล้ว
เล่นเลยวันนี้เล่นเลยวันนี้
อืม